กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับมาว่าในเรื่องของค่าความชำนาญธาตุครับมีคนถามเยอะมากเลยครับแทบจะทุกไลฟ์และทุกคลิปเลยว่าความแรงมันยังไงกันแน่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นนักเวทควรใส่อะไรดีเดี๋ยวเราจะพาไปดูและทดสอบกันครับผมไปเลยลุย เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของความชำนาญธาตุกันก่อนนะครับก็เปิดที่ตัวละครไหนก็ได้แล้วกดรายละเอียดนะครับเขาก็จะมีบอกชัดเจนอยู่แล้วตรงนี้นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดปฏิกิริยาธาตุเกิดขึ้นนะครับมันจะคิดคำนวณ damage จากความชำนาญธาตุ ปฏิกิริยาธาตุเช่นอะไรนี่ครับระเหยละลาย แต่ระเหยกับละลายเนี่ยมันจะบวกนิดเดียวนะมันจะบวกน้อยกว่าปฏิกิริยาธาตุแบบอื่นนะครับก็คืออย่างผมเนี่ยความชำนาญธาตุราวๆ400นะครับจะบวกแค่ 60% เท่านั้นแต่ความเสียหายที่เกิดจากการ overload นำไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าน้ำแข็งแตกและกระจายจะเพิ่มขึ้น 145.8% พูดง่ายๆคือแรงมากถ้าเป็นพวกเอฟเฟกต์เหล่านี้ ส่วนถ้าเกิดธาตุหินไป combo กับชาวบ้านเขาเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของการดูดซับความเสียหายพูดง่ายๆก็คือเกราะเนี่ยจะมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนการเผาไหม้ไม่ได้มีการพูดถึงนะครับการเผาไหม้ก็คือไฟเนี่ยยิงใส่พวกไม้พวก object ต่างๆหรือพวก poling ธาตุไอ้ที่เป็นพืชอะเนาะซึ่งนี้ไม่ได้มีเขียนบอกไว้ครับแต่ดูจากสภาพแล้วก็คิดว่าน่าจะมาจากพลังโจมตีเป็นหลักนะครับทีนี้มาดู combo ที่ผมทำบ่อยที่สุดในการเล่นจริงเลยกันแล้วกันนะครับก็คือชาร์จไฟฟ้านั่นเองครับผมโจมตีไปด้วยน้ำก่อนแล้วตามด้วยไฟฟ้านะครับจะมี damage ขึ้น2อันนะครับก็คือเมื่อกี้เห็นไหม160กว่ากับ 1,900 นะครับไอ้800ไม่ต้องดูนะอันนี้เป็นของอาวุธนะฮะไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวเอาใหม่โจมตีน้ำนะครับแล้วก็ตามด้วยไฟฟ้านะครับ เห็นไหมมันขึ้น160กว่ากับ 1,900 เห็นไหมครับ 1,900 เนี่ยแหละครับก็คือคิดคำนวณจากค่าความชำนาญธาตุครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะตีแรงล่ะเราก็เพิ่มโจมตีไงถูกไหมเนี่ยแหละที่ลิซ่าโจมตีก็อย่างที่เห็นนะครับ160กว่านะครับทีนี้ความพิเศษของเจ้าตัวชาร์จไฟฟ้านี่ก็คือมันจะสนใจแค่เฉพาะความชำนาญธาตุของตัวไฟฟ้าเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมโจมตีด้วยไฟฟ้าก่อนนะแล้วตามด้วยน้ำเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น 1,900 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบาบาร่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไป combo กับใคร combo กับลิซ่าตลอดกาลเนี่ยบอกได้เลยว่าเปลี่ยนไปสาย attack ก็ได้นะครับตัวเองจะได้ตีแรงขึ้นไงจะได้ช่วยสนับสนุนการทำ combo กับบาบาร่าได้ดีขึ้นนั่นเองครับ แล้วข้อดีของไอชาร์จไฟฟ้าเนี่ยมันโดนหลายตัวด้วยนะถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับก็คือความแรงเนี่ยมันขึ้นจากตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองนะครับคือผมจะเปลี่ยนเอาความชำนาญธาตุออกนะครับและเอาพลังโจมตีเข้ามานะครับเปลี่ยนเลยก็แล้วกันนะครับเอาให้เห็นกันชัดๆครับว่า damage กลายเป็นเท่าไหร่ อ้าวฝนตกพอดีครับไม่ต้องเรียกบาบาร่ามาแล้วเนาะเดี๋ยวลองโจมตีใส่เลยก็แล้วกันนะครับ ชาร์จไฟฟ้าเหลือ 1,500 เห็นไหมครับ 1,570 นะครับแต่พลังโจมตีกลายเป็น 199 นะครับทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าอ้าวเมื่อกี้ 1,500 ทำไมกลายเป็น 1,800 แล้วคือผมถือของไงก็คือเวลาที่มันเคยเกิดปฏิกิริยาไปแล้วรอบนึงอ่ะครั้งต่อไปมันจะแรงขึ้น มันก็เลยจาก 1,500 เด้งกลายเป็น 1,800 โอเคไหมแล้วไอ้ 1,900 เมื่อกี้เด้งเป็นเท่าไหร่ก็ประมาณ 2,100 2,200 ครับผมโอเคป่ะ และของที่ว่าคืออะไรนี่เลยครับเซตของ Artifact Instructor ครับผมก็ใส่ 4 อันนะฮะเมื่อมันทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุ1ครั้งแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มความชำนาญธาตุ120 หน่วยนั่นเองนะครับอันนี้เขาเขียนผิดไงเขาบอกว่าใช้ skill ธาตุจริงๆไม่ใช่นะให้เกิดปฏิกิริยาธาตุไปก่อน1ครั้งมันก็เลย ทำให้ครั้งต่อไปที่เกิดปฏิกิริยาธาตุเนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ทีนี้ดู combo ต่อไปบ้างครับ Overload นะครับก็คือไฟก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยไฟฟ้านะครับดูของลิซ่าดีๆนะครับ บึ้มนะฮะก็ 3,100 3,100 นี่คือความแรงจากความชำนาญธาตุนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเอาลิซ่าโจมตีก่อนนะครับแล้วตามด้วยเอมเบอร์ทีหลังนะครับดูนะฮะ damage Overload แค่ 1,200 นะครับเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า มันไม่เหมือนชาร์จไฟฟ้าอะไรไงครับ Overload เนี่ยมันจะคำนวณจากพลังของคนที่ออกมาทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุพูดง่ายๆคือคนที่ยิงทีหลังนั่นแหละครับ ทีนี้จะมีคนถามบ่อยมากเลยก็คือถ้าเกิดน้องฟิชโยนอีกาเนี่ยแล้วให้น้องเซียงหลิงเนี่ยโยนหมีไปเนี่ยเขาจะคิดความชำนาญธาตุของใครคำตอบคือมันจะคิดจากคนที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาครับสมมุติว่าหมีพ่นไฟไปก่อนแล้วตามด้วยอีกาก็คืออีกาก็คือยิงไฟฟ้าใส่ใช่ไหมครับอันเนี้ยจะคิดค่าความชำนาญของน้องฟิชเป็นหลัก โอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าอีกายิงก่อนนะครับติดไฟฟ้าปุ๊บหมีของเซียงหลิงโจมตีใส่ไปปั๊บเนี่ยอันเนี้ยจะคิดค่าความชำนาญจากน้องเซียงหลิงนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องแยกให้ดีนะครับว่าเราจะเน้นอะไรความแรงของหมีพ่นไฟหรือว่าความแรงของอีกาจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีถ้าเกิดเราแบบคาดเดาไม่ได้นะว่าใครจะทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุอ่ะก็ไปเน้นโจมตีแรงๆเลยก็ได้โอเคป่ะแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกว่าท่านผู้ชมสั่งได้ว่าเนี่ยน้องฟิตจะโจมตีทีหลังตลอดอีกาของน้องฟิตจะโจมตีทีหลังตลอดแล้วอยากให้มันแบบบึ้มแรงๆก็ต้องมาอัพความชำนาญธาตุของน้องฟิชนั่นเองเข้าใจยังครับแต่มันยากไงเพราะเราสั่งไม่ได้ใช่ไหมบางทีวันดีคืนดีหมีมันก็พ่นอะไรก็ไม่รู้เละเทะถูกไหมครับมันยากตรงนี้แหละครับว่า2คนนี้เนี่ยใครควรที่จะใช้ค่าความชำนาญธาตุส่วนตัวตามความเห็นของผมนะไม่ต้องทั้งคู่เลยคือเป็นเน้นโจมตีเถอะเอาจริงๆนะ ทีนี้เรามาดู combo ธาตุไฟกันบ้างครับ combo ธาตุไฟที่ผมจะใช้บ่อยกับแอมเบอร์นะก็คือจะมีน้ำแข็งกับน้ำครับผมคือน้ำแข็งอ่ะยิงไปก่อนนะครับแล้วตามด้วยไฟ damage จะแรงขึ้น2เท่านะครับจะแรงขึ้น2เท่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเนี่ยมันจะแค่ 1.5 เท่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเอาไฟยิงตัวไหนแรงๆเนี่ยให้ใช้น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งจะแรงกว่าน้ำนะเดี๋ยวลองดูน้ำใหม่ปุ๊บยิงน้ำไปแล้วนะครับในคราวนี้เดี๋ยวยิงด้วยไฟใหม่นะครับ จะเห็นว่า 4,900 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาไฟปิดนะครับให้เอาน้ำแข็งนะครับทีนี้ในทางกลับกันถ้าเกิดเราใช้ไฟเปิดไปก่อนล่ะ ถ้าเกิดเราเอาไฟเปิดก่อนเนี่ยต้องปิดด้วยน้ำนะครับแล้วน้ำจะแรงขึ้น2เท่านะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้ น้ำนะฮะเดี๋ยวเอาบาบาร่าโจมตีก่อนแล้วกันนะเท่าไหร่ประมาณ400นะครับจำไว้ก่อนนะ400นะ เอาล่ะทีนี้ผมก็จุดไฟนะครับเจ้าคนป่าก่อนนะครับติดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับดูอีกครั้งนะครับบาบาร่ามา Damage 1,000กว่าเห็นไหมครับถ้าเกิดอยากจะให้ธาตุน้ำแรงเนี่ยต้องเอาให้ติดไฟก่อนนะครับและทีนี้ถ้าเกิดเป็นน้ำแข็งล่ะถ้าน้ำแข็งก่อนอ่ะแล้วตามด้วยน้ำล่ะมันเป็นการแช่แข็งนะครับมันจะไม่มี damage จากปฏิกิริยาธาตุมันจะมี damage ของบาบาร่า pure ๆคือ400กว่าแล้วมันก็จะแข็งเลยเข้าใจยังคำถามที่พบบ่อยต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือแล้วมันสามารถที่จะติด critical ได้ไหมไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นปฏิกิริยาธาตุเนี่ย จากการทดลองนะครับตั้งแต่เล่นมาจนถึงวันเนี้ยนะ 2-3 อาทิตย์เนี่ยไม่เคยมีการติด critical เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับผมแต่ในอนาคตมันอาจจะมีอัปเดตไงต้องออกตัวไว้ก่อน ทีนี้ย้อนกลับไปที่เรื่องของค่าความชำนาญธาตุอีกนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าการระเหยและการละลายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันจะบวกน้อยกว่าอันอื่นถูกไหมครับและถ้าเกิดว่าเราลองใส่ของที่มันบวกค่าความชำนาญธาตุให้กับธาตุไฟล่ะมันจะแรงขึ้นไหมเดี๋ยวเราไปทดสอบเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูทั้งแบบใส่ของโจมตีแล้วก็ใส่ของธาตุครับ เบอร์ผมก็ใส่เซตเพิ่มแต่พลังโจมตีอย่างเดียวนะครับก็ความชำนาญธาตุไม่ค่อยมีครับมันติดสอยห้อยตามมาจากไอ้พวกนี้นั่นแหละก็คือเน้นเรื่องของความโจมตีพลังโจมตีแล้วก็พวกอัตราคลินะครับให้ดูก่อนนะฮะเนี่ยพลังโจมตีนี้ไม่บวกเลยนะนี่ก็โจมตีใช่ไหมครับนี่ก็โจมตีแต่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็เป็นโบนัสกายภาพครับอันนี้ก็เป็นความแรงคลิเพราะว่าเอมเบอร์สั่งได้ครับสั่งคลิได้ยิงเข้าหัวมันคลิแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาทดสอบดูกับ combo ธาตุนะครับว่ามันเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ฝนตกพอดีครับเดี๋ยว test ไก่พวกนี้เลยแล้วกัน test กับธาตุน้ำก่อนนะครับ ลองดูนะ ก็จะเห็นว่า 4,500 นะครับก็คือมันเปียกน้ำอยู่แล้วใช้ไฟโจมตีเข้าไป 4,500 นะครับจำไว้นะ 4,500 นะโอเคเดี๋ยวผมให้มันแข็งก่อนแล้วก็ยิงเข้าไปใหม่ครับ ถ้าเป็นน้ำแข็งจะ 6,000 ใช่ไหมครับน้ำแข็งจะ 6,000 จำตัวเลขไว้นะครับเพราะว่าอันนี้คือเซตโจมตีนะครับเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ คราวนี้นะครับผมจะเอาโจมตีลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาความชำนาญธาตุเข้ามาเป็น92นะครับเปลี่ยนเลยนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าพลังโจมตีผมหายไป100กว่านะครับแล้วก็ความชำนาญธาตุขึ้นมาเกือบ100ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะแรงขึ้นกว่าเดิมไหม กลับมาที่เดิมนะครับฝนยังคงตกอยู่นะครับยิงไปตัวนี้นะ 4,500 นะครับเรียกได้ว่าเท่ากันเลยนะพอๆกันเลยรู้สึกจะแรงกว่าเดิมด้วยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมแช่แข็งก่อน เอาตัวนี้ดิเอาแล้วจะปีนทำไมล่ะโอ้โหเซ็งเลยเอาใหม่เอาใหม่ กลับมาใหม่ครับคราวนี้ให้แข็งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวยิงนะฮะ 6,001 ครับผมแตกเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าแรงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาแต่โจมตีเพียวๆอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เสมอไปนะครับถึงแม้ว่าเราดูรายละเอียดมาแล้วใช่ไหมครับว่า ค่าความชำนาญธาตุเนี่ยมันจะส่งผลต่อการระเหยและละลายเนี่ยค่อนข้างต่ำแต่มันก็สูงมากเพียงพอนะที่ทำให้ damage มันขึ้นได้อะโอ้โหเรียกได้ว่าเพิ่งรู้เลยเนี่ยสดๆเลยไม่เคยคิดจะทำความชำนาญธาตุให้เอมเบอร์มาก่อนเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมลองดิ คราวนี้นะครับผมมาสายผสมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นบวก 18% ทั้งคู่ใช่ไหมครับอันนี้ผมเพิ่มความชำนาญธาตุขึ้นมา 80 หน่วยแต่เรื่องของพลังโจมตีกับค่าความชำนาญธาตุเนี่ยผมหามาได้เท่านี้เนื่องจากไม่ได้เตรียมของไว้ทดสอบไงเอาเท่าที่มีก่อนละกันนะครับเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีการทำคลิป Ember ใหม่ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนโอเคเดี๋ยวผมหา monster ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับดูดีว่าถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วจะแรงเท่าไหร่ มาดูศัตรูติดน้ำนะครับ 4,548 นะครับ 4,548 ทีนี้เดี๋ยวมาดูน้ำแข็งบ้าง 6,537 นะครับก็เรียกได้ว่า damage สูสีนะเนี่ยนี่คือบวกชำนาญธาตุนะสูสีนะเนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนของก่อนคราวนี้จะเอาชำนาญธาตุให้สุดรอแป๊บ คราวนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเซต Instructor นะครับก็บวกโจมตี204นะความชำนาญธาตุ144นะครับแล้วมันได้ไอ้นี่เข้าไปอีกด้วยมันก็จะบวกความชำนาญธาตุเยอะเข้าไปอีกใช่ไหมครับก็คือบวกไว้สุดเลย ส่วน Artifact นะครับก็จริงๆผม boost แค่ไม่กี่ส่วนนะก็คือจะเป็นส่วนนี้นะครับที่มีการเปลี่ยนเอา Attack ออกแล้วเอานี้ใส่เข้ามาใช่ไหม แล้วก็อันนี้ยังคงเหมือนเดิมทุกเซตนะครับก็คือหาอันอื่นแทนไม่ได้ไงก็คือยังคงเป็นอันนี้อยู่ ส่วนอันนี้มงกุฎนะครับก็เปลี่ยนเซตแต่ว่าความแรงคริยังเท่าอันเก่านะก็คือยังเข้าอันนี้ใช่ไหมเท่ากันนะครับความแรงคริเท่ากันงั้นก็เดี๋ยวไปหาศัตรูบวกเลยก็แล้วกันนะครับ เจอแล้วก็เอาน้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับยิงเข้าหัวนะครับเป้ง4171ครับผม อีกทีนี้เพราะว่าตอนนี้เราได้โบนัส Instructor แล้วนะครับ5122ครับผมอย่าลืมนะว่าเราเกิดปฏิกิริยาธาตุไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะได้โบนัสเพิ่มนะครับมันก็เลยยิงครั้งที่2แรงขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ไปให้แข่งบ้างครับ2ตัวนะฮะ ใกล้ๆกันหน่อยครับจะได้เห็นแบบไล่เลี่ยกันครับผม มาเอามาโอเค ออกมาไหมนะออกมาสิ โอเคเอาละยิงหัวนะครับ5561นะครับได้โบนัสแล้วนะ6830ครับผมเรียกได้ว่าแรงกว่าทุกเซตถ้าติดต้องบอกว่าถ้าติดนะถ้าติดปฏิกิริยาธาตุไปแล้ว1รอบครั้งที่2จะแรงกว่านะครับและนี่แหละครับหน้าตาของตารางครับผมสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นเซตอะไรที่ผมใส่นะครับเป็นเซตอะไรบ้างและ artifact แต่ละอันเนี่ยบวก Attack เท่าไหร่บวก Element เท่าไหร่นะครับและ damage จากการระเหยเท่าไหร่นะครับละลายเท่าไหร่พิเศษอันสุดท้ายก็คือเป็นเซต Instructor ใช่ไหมครับคือปกติยังไม่ได้ buff ก็จะเป็นตัวบนนะครับถ้าได้ buff แล้วก็จะเป็นตัวล่างเท่านั้นเองนะครับ คำถามต่อมาเลยก็คือว่าอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเป็นเซตที่มันมี Instructor ผสมไปด้วยใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทุกตัวนะท่านผู้ชมพิจารณาดูก่อนนะครับว่าได้เล่นเกี่ยวกับการระเหยหรือว่าการละลายหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นเราเน้นโจมตีเป็นหลักอย่างเดียวไม่ต้องสนใจเลยครับท่านผู้ชมเล่นเหมือนเดิม Attack บวกตลอดคือไอ้ที่มาเล่นสายผสมอย่างเงี้ยมันสำหรับพวกที่เป็นสายน้ำแข็งกับไฟหรือว่าสายน้ำกับไฟ อะไรพวกเนี้ยที่อาศัย damage จากการทำปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับการระเหยและการละลายเป็นหลักโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่คือการทดสอบแบบลวกๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัว Artifact เนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่า Artifact เนี่ยมันจะมีพวก option ย่อยด้วยถูกไหมครับ ผมไม่ได้เอามาใส่ในตารางนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตัวแปรที่เราอาจจะคาดคะเนไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ สรุปอีกครั้งแล้วกัน มีอะไรใส่อันนั้นจบ
ゲームは終わりっこないわ。
<laughs> มีอะไรก็ใส่ไปก่อนโอเคป่ะ
それよりも、お姉さんと
จบแค่นี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะ
おしゃべりしましょう。